สดชื่นไหมครับ ถอดสมองแล้วโยนทิ้งไป เพราะวันนี้พลกาบอลจัดมาแล้วครับ ก็กราบทักทายสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาบอลครับ โอ้โห ผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับ เรียกได้ว่าไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่เลยครับ เพราะเข้าเต็มๆมาเพียงแค่1ตัวเอง แต่ไม่เป็นไรครับ แนวทางที่ผมวางไว้ให้ในครอบครัวเมื่อวานนี้ เรียกได้ว่าไม่มีสะอื้นครับ สดชื่นอย่างแน่นอนครับ เพราะเมื่อวานนี้ที่ผมคัดให้ไป เพราะว่าคัดก่อนเตะเลยทีเดียว เอาละครับวันนี้ผมมีแนวทางฟุตบอลครับมาให้พี่ๆทุกท่านเหมือนเดิม4ออเดิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับจะมีคู่ไหนบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเข้ามาฟังกันในคลิปได้เลยครับคู่แรกนะครับวันนี้ครับเรามาดูที่ศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างลีดครับเปิดบ้านพบกับทางของเวสต์แฮมโดยคู่นี้ครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมครับถือว่ามีผลงานไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างลีดครับเก็บชนะไม่ได้เพียงแค่1จาก5นัดหลุดเสมอไป1และหลุดแพ้ไปถึง3ส่วนที่มาเยือนครับอย่างเวสต์แฮมยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับมามากกว่า5นัดแล้วหลุดเสมอไป1และหลุดแพ้ไป4เอาละครับกระแสเชิงลึกหรือตลาดหลักทรัพย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านครับอย่างลีดยูไนเต็ดเป็นต่ออยู่พอสมควรคู่นี้ถ้าต้องเลือกนะครับผมยังแนะนำว่าให้เลือกไปทีมผู้เยือนครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดดีกว่าผมมองว่าวันนี้ครับถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับรับบทเป็นทีมเยือนครับแต่ head to head คู่นี้นะครับ10นัดล่าสุดที่เจอกันมาครับลีดยูไนเต็ดครับสามารถเก็บชนะจากทางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับเลยทำให้ผมเชื่อว่าวันนี้ครับทางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอย่างน้อยครับบุกไปปิดประตูแพ้ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดดีครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่2ในค่ำวันนี้ครับเรามาดูที่ศึกของซีเรียอิตาลีกันบ้างดีกว่าครับโดยเป็นการพบกันระหว่างปีศาจแดงดำครับอย่างเอซีมิลานเปิดบ้านพบกับทางของปีซ่าครับโดยคู่นี้ครับผมต้องบอกว่าผลงานทั้ง2ทีมครับค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยโดยฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างเอซีมิลานนี่ครับเรียกได้ว่าผลงานดูดีอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ5นัดที่ผ่านมาครับยังไม่แพ้กันเลยครับและส่วนที่ผู้เยือนครับอย่างปีซ่าครับเรียกได้ว่าผลงานในช่วงเวลานี้ครับยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับมามากกว่า5นัดแล้วเอาละครับกระแสหรือตลาดหลักทรัพย์ในวันนี้ครับเปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านครับอย่างเอซีมิลานเป็นต่ออยู่พอสมควรเลยคู่นี้ถ้าต้องเลือกนะครับผมยังแนะนำว่าให้เลือกไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างปีศาจแดงดำดีครับผมยังมองว่านี่ครับปีศาจแดงดำครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านตัวเองน่าจะมีความมั่นใจอยู่ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวเพราะผลงานการเล่นในบ้านของเอซีมิลานเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยครับและผลงานการเล่นนอกบ้านครับของปีศาจเองเรียกได้ว่าแพ้มาถึง3นัดติดแล้วทำให้เกมนี้ครับผมเชื่อว่าทางของปีศาจแดงดำครับวันนี้จะปิดบ้านและเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของปีศาจแดงดำเอซีมิลานเนี่ยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่3นะครับคืนนี้ครับเรามาดูที่ศึกของลาลิกาสเปนกันบ้างเลยครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลโซเซดาดครับเปิดบ้านพบกับทางของเซบีย่าคู่นี้ครับต้องบอกว่าผลงานทั้ง2ทีมครับค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวโดยฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างเรอัลโซเซดาดครับเรียกได้ว่าผลงานช่วงนี้ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับด้วยการเก็บชนะมา2จาก5นัด หลุดแพ้ไป 2 และหลุดเสมอไป 1 ครับ ส่วนที่ผู้มาเยือนครับอย่างเซบีย่าครับก็ถือว่ามีผลงานที่ดูดีกว่าอยู่ไม่มากก็น้อยครับโดยการเก็บชนะมา 3 จาก 5 นัดครับและหลุดแพ้ไป 2 เอาละครับกระแสหรือตลาดหลักทรัพย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านครับอย่างเรอัลโซเซียดาดครับเป็นต่ออยู่พอสมควรคู่นี้ครับถ้าต้องเลือกนะครับผมจะแนะนำว่าให้เลือกไปทีมผู้เยือนครับอย่างเซบีย่าดีกว่าถึงวันนี้ครับจะรับบทเป็นทีมเยือนครับแต่ต้องบอกว่าเซบีย่าครับผลงานการออกมาเล่นนอกบ้านครับ3นัดล่าสุดครับทำผลงานได้อย่างดีครับด้วยการเก็บชนะมาถึง3นัดติดเลยและ head to head คู่นี้ครับเรียกได้ว่าไม่ใช่บ้านใครบ้านมันเลยทำให้เกมนี้ครับผมเชื่อว่าทางของเซบีย่าครับจะบุกไปและปิดประตูแพ้ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของเซบีย่าดีครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่4นะครับวันนี้ครับเรามาดูที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสกันบ้างดีครับเป็นการพบกันระหว่างปารีส FC ครับเปิดบ้านพบกับทางของน็องต์โดยคู่นี้ครับต้องบอกว่าผลงานครับถือว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยครับโดยฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างปารีส FC นี่ครับเรียกได้ว่าผลงานในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับในการเล่นในบ้านของพวกเขานะครับเรียกได้ว่าเก็บชนะมาถึง3จาก5นัดหลุดแพ้ไป2ครับส่วนที่ผู้มาเยือนครับอย่างน็องต์เรียกได้ว่าผลงานในช่วงนี้ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับโดยการยังหาชนะครับไม่ได้มามากกว่า5นัดแล้วและกระแสเชิงลึกหรือตลาดหลักทรัพย์วันนี้ครับเปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านครับอย่างปารีส FC เป็นต่ออยู่พอสมควรคู่นี้ถ้าต้องเลือกนะครับผมยังมองว่าให้เลือกไปฝั่งทีมเจ้าบ้านครับอย่างปารีส FC ดีกว่า วันนี้ครับปารีส FC ครับได้เปรียบที่ในบ้านครับต่อหน้าแฟนบอลตัวเองน่าจะมีความมั่นใจอยู่ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวและผลงานการเล่นในบ้านครับเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวต่างกันที่ผู้เยือนครับที่ผลงานการออกไปเล่นนอกบ้านหรือในบ้านครับไม่แตกต่างกันเลยทำให้เกมนี้ครับผมเชื่อว่าทางของปารีส FC ครับจะเปิดบ้านและเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างปารีส FC นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาละครับสรุป4คู่ในวันนี้ครับคู่แรกผมให้ไปทีมเยือนครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่ที่2ผมให้เจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานคู่ที่3ครับผมให้ทีมผู้เยือนครับอย่างเซบียาและคู่ที่4ผมให้เจ้าบ้านอย่างปารีส FC ครับสรุป4คู่ในวันนี้ครับถ้าถูกใจจัดขัดใจสวนก็ได้เลยครับเอาละครับก่อนจากกันไปครับพี่เพียนใดครับที่ชื่นชอบในผลงานของผมและอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มากกว่าหน้าช่องผมขอได้เชิญเลยครับเข้ามาในครอบครัวผมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นโครงการหรือ VIP ครับผมและเหล่าเซียนในครอบครัวของผมนะครับจัดให้พี่แบบเต็มระบบอย่างแน่นอนครับเพียงปัดขวาใต้โปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่เพิ่มเพื่อนและเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกับผมได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ